เดี๋ยวก็โดนคุณหมาป่าหม่ำซะเลยนี่ ตอนที่สี่การอาบน้ำของผม เช้ากลายเป็นหญิง กลางวันเรื่องห้องน้ำ หัวค่ำตอนเนี้ยกินข้าวอยู่ แล้วตกลงเป็นไงมั่งฟะ เป็นไงเรื่อง ก็ตั้งเยอะแยะไม่ใช่เหรอ เอาแค่ว่าวันนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะ ด้วยร่างกายอย่างนั้นจะทำอะไรอะไรเหมือนเคยก็ลำบากอยู่ถูกไหม อืม มันก็จริงแฮะ เฮ้ย นี่แก กลับบ้านไปก่อนไม่ได้หรือไงฟะ เรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก ทำไมหรอฟะ ไม่หรอก คือเรื่องที่อยู่ในหอเนี่ย จนถึงเดี๋ยวนี้ก็อยู่โดยที่พ่อไม่เห็นด้วยมาโดยตลอดเลยนะ ถึงป่านนี้จะมายกเลิกเรื่องที่ตัดสินใจไปแล้ว อีกแล้วก็ถึงเวลานั้นจะพูดว่ายังไงบ้างก็ไม่รู้อะ เรื่องจะออกนอกบ้านจากนี้ไม่มีทาง ทำอะไรยุ่งยากจังวะเองเนี่ย อ่ะ ฉันเองต้องอาบน้ำบ้างแล้วสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเด้ เดี๋ยว ตูนึกแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้จนได้สิว่า เอ๋อ่า ที่ตูพูดไปหยกๆ คงยังจำได้อยู่สินะ จากนี้ไปไม่ว่าจะทำอะไร เออ นั่นแหละ แกลองเข้าไปอาบน้ำทั้งที่ร่างกายมีสภาพแบบนี้ดูสิ ทีเดียวได้รู้กันทั้งบางแน่ ไม่ แต่มีเรื่องแค่นี้เท่านั้นแหละ ที่ถ้าไม่เข้าไปสักหน่อย มันจะทนไม่ไหวเอาอะ เออนะ แค่สองสามวันมันจะเป็นอะไรไป ต่อให้เหม็น ยังไงก็ไม่ถึงตายหรอกนะ เอ๋ อะ อะ จริงสิ ถ้าเลื่อนเวลาออกไปหน่อยล่ะ เอาเป็นว่าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีคนเข้าแล้ว อย่าเลย แค่วันนี้แหละที่ไม่ได้อะ ขอล่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นมั่ง ก็ไม่รู้เลยนะเฟ้ย อืม น่าสินะ อืมอืมวันนี้อย่าเลย โทษนะ ที่ทำให้เป็นห่วงนะ เอาเหอะ ก็เป็นเพื่อนกันนี่หว่า ว่าแต่เจ้านั้นจะรู้ไหมฟะ ว่าตอนนี้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ขนาดไหนเนี่ย ที่รายล้อมอยู่เนี่ย ตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะเฟ้ย ถ้าจะให้เปรียบเทียบ ลองคิดดูแล้วก็เหมือนอยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่านั่นแหละกอ กอบ้า แกะน้อยน่ารัก เดี๋ยวปั๊บหม่ำซะเลยนี่ ถ้าเกิดพวกมันรู้เข้าแล้วแล้วก็ สุดท้ายก็จบลงที่ตัวเอง ได้กลายเป็นเหยื่อซะเองนี่แหละ อ่าจะถอนขนให้หมดเลย ไม่ ไม่ อ้ายโถ่ไอ้เวรเอ้ยทำไมถึงได้ทำเรื่องโหดร้ายแบบนั้นได้ลงคอกันวะ เฮ้ย อะไรวะ อ่ะอ่ะโทษที โทษที อ่ะ นั่นสินะ เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ถ้าไม่คอยปกป้องไว้แล้วก็ มาเด็กเลี้ยงแกะมา นี่แล้ว จากนั้น จากนั้นขอบคุณนะ ทาเครุ เพื่อเป็นการขอโทษ จะ จะกินฉันแทนก็ได้นะ อย่า อย่าคิดอย่างนั้นสิไฟ ฉันน่ะ ฉันน่ะ เฮ้ยเฮ้ย หมอนั่นน่ะ มันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าวะ เอออยู่ดีๆ น้ำถั่วแดงก็ระเบิดอะเออ อ่า อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยมีใครเอาผ้าเช็ดตัวมาเปล่าวะ อ๋อ ช่างเถอะ ช่างเถอะ เดี๋ยวฉันเช็ดออกที่ห้องน้ำก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฟึฟึฟึอุตส่าห์มีร่างกายสวยๆอย่างนี้ทั้งที ไม่จัดให้อาบน้ำก็แย่เลยสิ <laughs> อืม ไม่มีใครอยู่ อะไรกัน ไม่เห็นจะมีอะไรให้ต้องกังวลเลยนี่นา นี่เหรอ คือร่างกายของฉันน่ะ หน้าอก อ่า เหนียวตัวเว้ย เหงื่อโชกเลยอะ เฮ้ย มัวทำอะไรอยู่กันนะ เราเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว นานแล้วนะ ที่ไม่ได้ทำกิจกรรมชมรมซะยืดยาวขนาดนี้เนี่ย วะ ฮะ เอ๊ะ อ้าว อะไรกัน สุสุชิโร่เองเหรอ เฮ้ย ตกใจหมดเลย แวบแรก ดันเผลอคิดไปได้ว่าเป็นผู้หญิงอะนะ แย่เลยละ แต่ถ้าเป็นสุสุชิโร่แล้วก็นะ ก่อนหน้านี้ก็มีคนมาเข้าใจผิดไปทีนึงแล้วด้วย เอ๊ะ เอาจริงดิ แย่แล้ว <laughs> มันเป็นแบบนั้น จ๊ะเอ๋ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ ไม่นะ ไอ้เฮียนี่อีกแล้ว ทาเครุ ผู้เป็นห่วง มิสกิ ผู้กลายร่างเป็นหญิง ใช่ ไอ หรือว่าที่คิดไว้นั่นแหละ โอ้ย มิสกิ โน้ตวิชาญี่ปุ่นสมัยใหม่ ยังอยู่กับแกหรือเปล่าวะ ฉันอยากขอคืน หรือว่า ห้องอาบน้ำชายของชายแท้ทั้งแท่ง กับเหตุการณ์ไอน้ำศีลธรรมของสาวสวยมิสกิ ตอนที่ห้า วันแรกของผม โอ้ย เลวร้ายสุดๆเลย ถ้าเป็นพวกปกติอาจจะพอทำเนียนๆไปได้บ้างแท้ๆ ดันเจอตัวเลือกที่ซวยที่สุดอย่างไอตัวที่มาสารภาพรักเมื่อวานซะได้ แหมแหม อู้ดูท่าทางสบู่ของผมมันจะไหลลื่น ไปรบกวนทางนู้นเข้าแล้วสินะครับ ดันมาเจอกันในเวลาแบบนี้อีก อ่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวโยนไปให้ อ๋อ เรื่องนั้นขออย่าได้เป็นห่วงเลยครับ เพราะผมกำลังจะบอกว่า ย้ายมาอาบตรงนี้ซะก็หมดเรื่อง ถูกไหมครับ อ๋อเหรอ ไก่จะต้นแทบจะเข้าสิงอยู่แล้วนั่นน่ะนะ รุ่นพี่ตู ไม่หวาเลยอ่ะ ปีที่แล้วยังเป็นคนเหล็กอยู่เลยแท้ๆ แต่ซูซูชิโร่ดูยังไงยังไงก็ไม่ใช่ผู้หญิงแท้ๆเลยนะ อย่างนี้ก็คือ แม้แต่ตัวผู้ด้วยกัน ก็โดนพี่แกเพ่งเล็งได้ด้วยสิวะเนี่ย งั้นก็หมายความว่าพวกเราเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะโดนขุดทอง
เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะโดนขุดทอง
เมื่อวานต้องขอโทษเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอ๊ะ สำนึกผิดแล้วล่ะครับ ความในใจมันครอบงำเลยทำเรื่องไม่สมควรลงไป ไม่หรอก ตอนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วล่ะ พูดให้ถูกก็คือไม่อยากคิดมากต่างหากล่ะ ความรักน่ะขั้นเป็นตอนต่างฝ่ายต่างย่นระยะความรู้สึกเข้าหากัน ผมน่ะพอถูกใจตั้งแต่แรกเห็น ก็เลยเผลอคิดจะเล่นทางลัดนะครับ ด้วยประการราชนี้เอง ผมจึงขอแนะนำตัวอีกครั้ง ผมคือฮิเดะหัวหน้ากลุ่มบอดี้บิลปีสามห้องสองมปลายไทยไข่ เจ้าหมอนี่เป็นรุ่นพี่งั้นเหรอเนี่ย น่าสินะครับ งั้นเริ่มจากการอยู่ห่างๆกันในระยะที่เหมาะสมก่อนนะ ใจเย็นๆลงสักนิดนึงแล้วค่อยๆคิดอย่างนี้ดีกว่าไหมครับ ซูซูจิโร่คุง เยี่ยม หาเรื่องตีตัวออกห่างได้อย่างงดงาม ถูกอย่างที่รุ่นพี่พูด การทำอะไรลงไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ความรู้สึกที่ปรุงแต่งขึ้นมาอย่างนี้ ถูกต้องแล้วครับ เพราะอย่างนั้นไงครับ ทุกอย่างที่ผมคิดก็เพื่อการนี้แหละครับ ฮะ เพื่อสร้างมิตรภาพอันดื่มด่ำลึกซึ้ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะมาถูหลังให้ซูซูชิโร่คุงทุกวัน เอ๊ะ เราจะมากระชับช่องว่างทั้งหัวใจและร่างกายไปพร้อมกัน และหลังจากนั้นก็เซ็กเซ็กเซ็ก ฮะมีเซ็กกับซูซูชิโร่คุง แก และที่ว่าช่องว่างของหัวใจไปไหนแล้ววะ อุ อ่าดีใจจริงๆที่ซูซูชิโร่คุงเข้าใจเหตุผลอย่างนี้ ไม่ใช่ อย่าฮะ ฮะ ทำไมมันดูเหินๆจังฟะ ถ้างั้นขอเสียมารยาททางด้านหน้า เอ๊ะ วาย โอ้ ฮะฮะเอาละล่วงเกินแล้วนะครับ สวยแล้ว ถ้าความแตกเรื่องเป็นผู้หญิงตรงนี้แล้วก็ เป็นเป็นผู้หญิงจริงด้วย อย่างนี้ก็ ทีนี้เหตุผลที่จะปฏิเสธผมเพราะเป็นตัวเองเป็นผู้ชายก็สลายหายพับไปกับตาแล้วสินะครับ เอ้า งั้นรับไปเลยนะครับ ความลับของผมน่ะ ไม่ อย่าเอามาให้กู เป็นเรื่องสิแบบนี้ เอ๊ะแย่แล้ว โถ่เอ้ยอย่า จุดสำคัญของซูซูชิโร่คุง อย่านะ อย่า เอาออกไป โรคจิตหรือไงวะ ไอ้บัดซบเอ้ย ฮะ ทาเครุ ฮะ เฮ้ย อะไรอะ
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
ละละรุ่นเพ่ทาเครุ มิสกิ ว่าแต่ทำไมแกถึงมาเข้าห้องอาบน้ำเหมือนไม่สำนึกตัวเองเป็นอะไรแบบนี้วะ อะ ขอโทษ เอาออกไปได้แล้ว รุ่นเพ่อย่าตายนะ ช่างเป็นเพื่อนที่พึ่งพาได้อะไรอย่างนี้ เจ้านั่นเองก็นะ ดวงแข็งดีนี่ ไม่สิ เป็นอย่างนี้ไม่ดีหรือ ด้วยกับดักอันลื่นลมที่ซ่อนเร้นอยู่ในชีวิตประจำวัน เจ้าผู้ชายคนนั้นจะใช้วิธีไหนหลบหนีหนีรอดไปได้กันนะ เอาละ คราวนี้จะเริ่มจากตรงไหนดีนะ เฮ้ย ไม่นึกเลยว่าการเข้าห้องอาบน้ำจะเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดนี้ จริงสินะ ร่างกายของผมมันกลายเป็นผู้หญิงไปแล้วนี่เนาะ นั่นก็หมายความว่าในกรณีที่แย่ที่สุดก็คือ เรื่องพรรค์นั้นมันสามารถเกิดขึ้นกับเราได้แล้วล่ะ ว่าไม่เอานะ ยังไงก็ไม่เอากับไอ้นั่นเด็ดขาด ไม่เอา ต้องรีบแล้ว ถ้าไม่รีบกลับร่างเดิมให้ได้แล้วก็ ใช่ไหม ฟูจิวาระซัง ผมน่ะเพื่อเธอแล้วยังไงก็ต้องกลับร่างเดิมให้ได้ เออ ว่าไปแล้ว โน้ตที่เองยืมไปอ่ะ ก่อนหน้านี้ เฮ้อะเปล่านะ คือมือถือเนี่ยมันน่ารักดีก็เลยเกิดอยากจะจูบขึ้นมา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง วันแรกของการเป็นผู้หญิง อันแสนยาวนานแสนนานได้จบลง เหนื่อยหน่อยนะ มิสจิคุง